นะคะ ส่วนแอปพลิเคชันแล้วก็ ไลน์หมอพร้อมค่ะ อาจจะมีปัญหาที่ลงทะเบียนไม่ได้บ้าง หรือเกิดปัญหาในขณะลงทะเบียนบ้างนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขรับทราบถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น จึงได้มีการเปิดสายด่วนเป็น call center ชื่อ call center หมอพร้อมเลย
ครับ
ใครมีปัญหาเรื่องแอปพลิเคชันหรือว่า ไลน์หมอพร้อมนะคะ โทรศัพท์ไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสอง สองสามสามสาม นะคะ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าสอง สองสามสามสาม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เมื่อวานนี้เขามีการไปไปรับมอบสนับสนุนอุปกรณ์กันนะคะ คุณสุพันธ์นี่ก็เป็นตัวแทนในการไปมอบนะคะ โดยมีซิมโทรศัพท์ระบบคู่สาย สองร้อย คู่สาย โทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะสำหรับพร้อมในการเป็น call center นะคะโดยศูนย์ประสานงานข้อมูลหมอพร้อมจะมีนักศึกษาพยาบาลคอยรับสายค่ะ ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่สาย และจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ คู่สายนะคะ ใครที่อาจจะไม่สามารถจองคิวฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อมได้ โทรศัพท์มาได้เลย จะเป็นการสอบถามข้อมูล จองคิว นัดวัน นัดสถานที่ฉีดทุกอย่าง ถ้าคุณไม่สะดวกในการทำออนไลน์ คุณโทรเข้ามาให้เจ้าหน้าที่อาสาเนี่ยเขาทำให้ได้เปิดรับสายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวันนะคะ ส่วนเรื่องของขั้นตอนกระบวนการในการฉีดค่ะ ขยายความจากเมื่อสักครู่ที่คุณปรเมศเล่าให้ฟังนิดหนึ่งกันแล้วกันนะคะ กรณีของการฉีดให้กับหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะ สบคเนี่ยจะเป็นหน่วยงานหลักในการพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนๆก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องการที่จะรับวัคซีนในนามของหน่วยงานหรือองค์กรนะคะ ให้คุณแจ้งไปที่สบคหรือว่าทำเรื่องมาที่กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเรื่องก็จะส่งต่อให้กับสบคเป็นคนพิจารณา พอสบคอนุมัติปุ๊บ กระทรวงก็จะจัดสรรวัคซีนให้ตามที่ได้รับการอนุมัติ ส่วนการฉีดแบบเอ่อ walk in อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นด้านคุณหมอโสพลเมฆทนค่ะ บอกว่าสำหรับกรณีที่มีคนถูกโรงพยาบาลแจ้งยกเลิกการนัดฉีดวัคซีน อันนี้มีนะคะ มีหลายคนหลายพันคนด้วย ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพราะว่าเหมือนจองไปแล้วและตอนหลังโรงพยาบาลยกเลิก
อืม
เขาก็ไปสอบถามว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร ต้นเหตุเกิดจากความเข้าใจผิดของโรงพยาบาล
อืม
ประมาณว่าโรงพยาบาลเข้าใจผิดว่าต้องฉีดให้เฉพาะคนที่มีสิทธิ์ในโรงพยาบาลของตัวเองเท่านั้น
อ๋อ เคยไปลงทะเบียนบัตรทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็น
อ่า
ซึ่งเขาก็ได้มีการชี้แจงกับโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครโดนโรงพยาบาลคัดชื่อออกนะคะ เขาก็จะ มีการจัดการเยียวยาให้โทรไปได้เลยค่ะโทรไปที่สายด่วนหมอพร้อม ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง สอง สาม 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 นะคะเดี๋ยวทางอาสาสมัครจะดำเนินการจัดคิวฉีดแล้วก็สถานที่ฉีดให้ซึ่งยืนยันว่าจะพยายามลงคิวไม่ให้ช้ากว่าที่นัดหมายเดิม
ครับนี่คือการ อุดรูรั่วนะครับคือระบบอย่างที่ท่านนายกบอกมันอาจจะติดขัดอะไรบ้างแต่ว่าคนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาก็พยายามสรุป ความ ผิดพลาดต่างๆจะเล็กจะน้อยอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอันนี้เห็นบอกว่ามีตัวเลขหลักพันคนที่ไปลงทะเบียนตามโรงพยาบาลแล้วปรากฏโรงพยาบาลบอกเธอไม่ใช่คนไข้เก่าของฉันมันเอาชื่อออก
ค่ะ อืม
วันท่านที่โดนแบบนี้นะครับโทรไปที่เบอร์นี้นะครับคุณผู้ชมขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งช้าๆนะครับศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง สอง สาม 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 เจ็ด เก้า สอง สอง สาม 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 นะฮะโทรไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็เหมือนเป็นการลงทะเบียนนั่นแหละนะครับเขาก็จะจัดคิวให้เราว่าที่ไหนเมื่อไหร่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะ
อันนี้รวมถึงประชาชนที่ไม่สะดวกในการลงคิวผ่านออนไลน์ด้วยนะคะท่านก็สามารถจะโทรไปที่เบอร์นี้เพราะว่ามีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบคู่สาย
ฮะ ฮะ
ก็รองรับได้พอสมควรทีเดียว
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า จนถึงวันนี้เองเนี่ยสถานการณ์เรื่องการจัดระบบในการฉีดวัคซีนเนี่ยเริ่มจะ เข้าที่เข้าทาง คลี่คลายมากขึ้นนะครับมีหลายช่องทางเองหลายพื้นที่เนี่ยอสม เดินไปถามตามบ้านเลยคือบางคนลงลงไม่เป็นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วอสมที่เขาเข้มแข็งเขาก็พาไปอย่างที่
อืมอืม
มีน้องคนนึงอยู่ที่แปดริ้วเนี่ยฉะเชิงเทราเขาบอกอสมเขามาจดชื่อ
อืมอืม
ลงหรือยัง นันทิยาลงหรือยังอ่าลงลงแล้วสมมติไหม
ยังค่ะ อ่าอ่าอ่า
อ่าลงแล้วคุณลงแอปเป็นเนี่ยคุณก็ลงแล้วอ่ะแม่ยังไม่ได้ลงน้อยไม่ลงก็จดชื่อมา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้
อ่าแล้วเขาก็ไปจัดการเข้าระบบของเขาเองเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะนัดวันมาว่าเออของคุณได้วันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้น
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็ช่วยช่วยกันทุกฝ่ายเลยนะครับ
ค่ะมาที่กรุง